พูดภาษาอิตา พรีม รณิดาอัดคลิปพูดภาษาอิตาเลียนบอกเล่าเรื่องราวชีวิตก่อนจะย้ายมาอยู่เมืองไทย สวยมีออร่าขึ้นเรื่อยๆเลยจริงๆสำหรับนางเอกสาวพรีม รณิดาเตชะสิทธิ์เข้าวงการมาตั้งแต่เด็กมีผลงานให้ติดตามหลากหลายเรื่องด้วยกันเรียกว่าแฟนๆได้เห็นพัฒนาการด้านการแสดงรวมถึงพัฒนาการด้านความสวยของเธอด้วยจะเห็นว่าพรีมหากมีเวลาว่างจะเข้ายิมออกกำลังกายเพื่อดูแลรูปร่างให้ไปอยู่เสมอ ล่าสุดพรีมได้ทำคลิปแต่งหน้าสวยพร้อมกับบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอเองก่อนจะย้ายมาอยู่เมืองไทยต้องบอกว่าคลิปนี้พรีมพูดภาษาอิตาเลียนหลายอาจจะไม่รู้ว่าเธอเป็นลูกครึ่งไทยอิตาลีคุณพ่อเป็นชาวอิตาลีซึ่งในคลิปเธอบอกเล่าวันที่กลับมาอยู่เมืองไทยครั้งแรก ช่วงหลังๆไม่ค่อยได้พูดภาษาอิตาเลียนเท่าไหร่นอกจากเวลาอยู่กับที่บ้านกับเวลาได้ถ่ายวิดีโอแบบนี้ก็เลยดีใจมีโอกาสได้พูดคุยกับทุกคนในนี้วันนี้จะอยากบอกเล่าเกี่ยวกับตอนย้ายมาอยู่ไทยพรีมกับพี่ชายเกิดที่กรุงเทพแต่ใช้ชีวิตวัยเด็กอยู่ที่เมืองโรมตลอดจนจบประถมตอนเด็กๆเราพูดภาษาไทยแค่คำว่าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ เพราะว่าแม่พูดภาษาอิตาเลียนได้เลยพูดอิตาเลียนกับที่บ้านตลอด พอพรีมอายุสิบเอ็ดปีพ่อแม่ก็ตัดสินใจย้ายมาอยู่เมืองไทย ตอนนั้นเป็นช่วงที่ค่อนข้างช็อกและเครียดสำหรับทุกคนมากโดยเฉพาะพรีมกับพี่พรีมต้องเรียนอ่านพูดเขียนภาษาไทยตั้งแต่ศูนย์หายได้ภายในสามเดือนเพราะต้องไปสมัครเรียนโรงเรียนไทยก่อนจะเปิดเทอมใหม่ตอนแรกเวลาคุยกับเพื่อนก็ต้องใช้ Talking Dict ตอนนั้นกินอะไรไม่ได้เลยนอกจากข้าวเหนียวไก่ย่างกว่าจะเข้าใจภาษาไทยได้ทุกอย่างรวมถึงพวกคำแสลงก็ใช้เวลาประมาณปีครึ่ง เมื่อก่อนไม่ได้มีโซเชียลมีเดียเหมือนสมัยนี้คอนเทนต์ในอินเทอร์เน็ตก็ค่อนข้างจำกัด การติดต่อกับเพื่อนที่อิตาลีก็ยากต้องปรับตัวเยอะมากๆจำได้ว่าช่วงแรกๆร้องไห้ทุกวันเลย แต่แม้จะเป็นอย่างนั้นพรีมก็รู้สึกขอบคุณพ่อแม่มากๆที่เสียสละเพื่อครอบครัวพอมองย้อนกลับไปพรีมก็ไม่รู้สึกเสียดายอะไรเลย ถ้าย้อนเวลากลับไปได้พรีมก็คงทำแบบทุกอย่างเหมือนเดิม หลายคนได้ฟังแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากให้เธอทำคอนเทนต์ภาษาอิตาเลียนอีกเยอะๆ